มานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ เจออะไรที่แปลกๆบนเส้นทางก็เก็บมาฝากกันครับ อยู่ที่แถวตลาดเกษตรนะครับ เมืองสุราษฎร์นะครับ มีร้านบะหมี่ร้านหนึ่งก็สั่ง มาแล้วมีอันนี้น่าสนใจมากนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเป็น เกี้ยนหรือเปล่านะครับ อย่างที่ภูเก็ตอาหารฮกเกี้ยนของทางภูเก็ตเนี่ย เขาจะมีแบบโลบะนะฮะโลบะทอดแล้วก็จะมีเกี้ยนทอดขาย แล้วเกี้ยนทอดคล้ายๆเงี้ยจะเป็นมันหมูบวกเนื้อหมู แล้วก็ ใส่ผักใส่อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ห่อฟองเต้าหู้ทอดนะฮะ แล้วนี่คือเขาก็ใส่มากับ บะหมี่ด้วย ผมก็สั่งบะหมี่นะครับ แล้วก็เพิ่มอันนี้เป็นพิเศษนะครับ บะหมี่แห้งเกี๊ยวป่านะฮะ ก็น่าทานมากครับ แล้วก็ ชอบมากด้วยครับกับเจ้าเกี้ยนเนี่ยนะฮะ พอรสชาติมันจะกรอบนอกนุ่มในนะฮะ ทานกับก๋วยเตี๋ยวนี่ครับบะหมี่แห้งนี่ครับรับรองว่าอร่อยมากครับ ก็ผมไม่เห็นตรงนี้ที่อื่นนะครับ แต่มีที่นี่นะครับนี่ครับเกี้ยนนะฮะ อันนี้อีกชาม ก็จะมีอันนี้เกี้ยนน้อยหน่อยนะครับ ก็มีเกี๊ยวป่ามีอะไร ก็ลักษณะอย่างนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเกี้ยนหรือเปล่านะแต่ว่ามันเหมือนกันมากนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครทราบนะครับ ก็ รบกวนช่วยคอมเมนต์นะครับ ให้ความรู้ด้านล่างด้วยนะครับ ผมเองก็คงไม่รู้หมดทุกเรื่องนะครับ เจออะไรน่าสนใจ มีกล้องอยู่ในมือก็ถ่ายคลิปมานะครับ นี่ครับตัวหน้าตาก่อนที่จะซอยหั่นเป็นชิ้นๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับ